อ๋อสวัสดีครับเดี๋ยวสกับผมสำหรับวันนี้นะครับอ่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าเป็นวิดีโอที่ผมลืมทำไปนะครับของตัวเคียวริวเจอร์ก็คือนำสปินโนไดโอครับกับพูเทนไดเดนโอครับสองตัวนี้ครับมาประกอบร่างกันครับให้กลายเป็น Raiden Spino Dai-O นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยร่างนี้ก็ไม่ได้โผล่ในเรื่องนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการกล่าวถึงอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวแต่ว่าถ้าเกิดถามว่าทำไมผมถึงเลือกที่จะมาทำร่างนี้นะครับเพราะว่าร่างนี้เป็นร่างเดียวครับที่เมื่อประกอบร่างแล้วจะเห็นตาของสปินโนไดโอแบบชัดเจนนะครับซึ่งถ้าเกิดเป็นร่างอื่นเนี่ยสมมุติผมไปต่อเป็นร่างบาคุเรสึสปินโนไดโอหรือเป็นกิกันโตบะสปินโนไดโอเนี่ยสิ่งที่ต่างกันจะมีแค่ส่วนของ body เท่านั้นในส่วนของหัวหรืออะไรเนี่ยครับมันจะเป็นหัวของเคียวริวจินหมดแต่ถ้าเป็นร่างนี้เนี่ยเราจะได้เห็นหัวของสปินโนไดโออย่างชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรามาเริ่มประกอบร่างกันเลยดีกว่าครับ ไรเดนขามิสไกกัตไต โอเควิธีการประกอบร่างก็เหมือนเดิมครับก่อนเน้นตัวเอาพูเทเลโลก่อนแล้วกันเนอะก็แยกหัวออกครับชึบ อ่าดึงหัวออกมาเหมือนเดิมนะครับ อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอันนี้ หลุดออกมาด้วยนะครับโอเคใส่กลับเข้าไปนะครับปิดหน้ากากให้เรียบร้อยชึบชึบ แบบนี้อ่าดึงแขนขึ้นนะครับอ่า อ๋อผมเลยพูดอีกอย่างนึงครับว่าทำไมถึงเลือกทำร่างนี้เพราะว่าร่างนี้ครับต้องบอกว่า ตัวสปิโนไดโอเนี่ยครับแล้วก็ตัวของพูเทนเรนโอเนี่ยเคยเป็นหุ่นที่อยู่ตกอยู่ใต้ความควบคุมของเดบอสมาก่อนเพราะงั้นผมคิดว่าสมมุติร่างนี้ออกมาจริงๆในเรื่องเนี่ยครับอาจจะเป็นฝ่ายเดบอสก็ได้นะครับอืม ซึ่งมันน่าสนใจแหละว่าร่างนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมติมันได้โผล่จริงๆเนี่ยครับจะเป็นยังไงนะแต่ว่าก็ยากนะครับเนื่องจากเรื่องเนี่ยมันจบไปเรียบร้อยแล้วนะครับแถมก็ จบไปอย่างยาวนานแล้วด้วยอ่าโอเคเรียบร้อยครับส่วนปีกโอเค ทีนี้มาดูกันต่อในส่วนของตัวสปิโนไดโอนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยวิธีการแปลงร่างเหมือนเดิมครับก็คือถอดปีกออกนะครับแล้วก็ถอด part หัวออกชึบ แบบนี้นะครับผมอ่าแล้วก็เดี๋ยว เอากลับไปก่อนอ่าซึ่งตรงนี้จะเห็นนะครับว่าตาของสปิโนไดโอเนี่ยจะเป็นสีแดงนะครับอ่านี่คือจุดต่างนะจากไรเดนเคียวริวจินนะครับอ่า เดี๋ยวแล้วก็ใส่อันนี้กลับเข้าไปนะครับโอเค ชึบเรียบร้อยจากนั้นก็นำติดเข้าที่ ด้านหลังนะครับ จบ ไม่เข้าโอเคเรียบร้อยเข้าแล้วนะครับแล้วก็ค่อยๆหมุนนะครับอืม แล้วก็ประกบเข้าไป ชึบอ่าประกบเสร็จปุ๊บเราก็หันกลับมา หน้าตรงนะครับซึ่งเป็นการหันที่ค่อนข้าง อันตราย ระดับหนึ่งเลยนะครับโอเค หันมาเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวเมื่อกี้มีชิ้นส่วนหลุดเป็นอาวุธเนอะเราก็ใส่มันกลับเข้าไปก่อนนะครับ โอเคเออ มันไม่ใส่ไม่เข้านะครับ เดี๋ยวขอเวลาสักครู่หนึ่ง โอเค เข้าเรียบร้อยนะครับ ส่วนสุดท้ายก็จะนำในส่วนของนี่ครับ ปากใส่เข้าไปชึบ เท่านี้นะครับ โอเค เท่านี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับเจ้า พูเทนสปิโนไดโอนะครับผม ซึ่งอันนี้จะบอกว่าเป็นร่างที่เราไม่น่าได้เห็นในเรื่องเนอะแล้วก็เป็นร่างที่บอกว่าเป็น Toy Exclusive นะครับ ก็คือให้เห็นแค่ในส่วนของที่เป็นของเล่นเท่านั้นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปให้ดูหน้าใกล้ๆนะครับ รอเวลาสักครู่หนึ่งถ้าเกิดซูมเข้าไปที่หน้าใกล้นะครับ จะเห็นว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยตาจะเป็นสีแดงนะครับ ซึ่งพอรวมเป็นร่างแบบนี้เรารู้สึกเหมือนกับเป็นหุ่นตัวร้ายมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ซึ่งบอกว่าเป็นอะไรที่ ถ้าเกิดโผล่ในเรื่องเนี่ยน่าจะเป็นศัตรูที่โหดร้ายแล้วก็แข็งแกร่งมากๆเลยนะครับ เพราะมันรวมพลังของ จูเดนดิวทั้งหมด สี่ ตัวเข้าด้วยกัน ซึ่ง สี่ ตัวนี้เป็นตัวที่แบบแข็งแกร่งมากๆครับไม่ว่าจะเป็นบุนแพ็กกี้นะครับ หรือ พวกนี้ครับ หรือตัวแม้แต่สปินตัวเจ้าโทปาสปิโนเองนะครับ หรือตัวพูเทนไรเดนโอนะครับ ทั้ง สี่ ตัวนะครับมันเป็นตัวที่แบบแข็งแกร่งมากๆในเรื่องครับ แข็งแกร่งสุดๆเลยนะซึ่งเกิดสี่ตัวนี้รวมพลังกันจริงๆอะครับ แล้วเกิดมาเป็นตัวร้ายเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเป็นหนึ่งในศัตรูที่เคียวริวเจอร์น่าจะต้องหาทางสู้กันสุดฤทธิ์เลยนะครับว่าสามารถเอาชนะได้ ก็แต่ว่าโชคดีมากๆนะครับที่เราไม่ได้เห็นร่างนี้ในเรื่องมาในฐานศัตรูนะ เพราะถ้าเกิดโผล่ในเรื่องจริงๆครับ ผมคิดว่าร่างนี้เนี่ยน่าจะมาเป็นในส่วนของพวกฝ่ายพระเอกมากกว่านะครับผมอาจจะเป็นเหมือนกับตอนที่เคียวริวเจอร์เนี่ยรวมกันเป็นกิกันโตเคียวริวจินละ ตัวนี้ก็แบบประกอบร่างสี่คนออกมาช่วยนะครับ แบบนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวนะครับ อืมโอเคนะครับแต่นี้ครับก็คือการรีวิวประจำวันนี้นะครับกับ Raiden Spino Dai-O นะครับผมซึ่งเป็นหนึ่งในวิดีโอที่ผมลืมทำไปตอนรีวิวเคียวริวเจอร์นะซึ่งถ้าเกิดใครชอบวิดีโอนี้ครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย